โปรเจกต์ตรุษจีนกรุงไทยนะคะ เราได้รับโจทย์มาให้ทำงานตกแต่งทั้งหมด เจ็ด สาขาด้วยกันเนาะ ก็คือสาขาหลักสำนักงานใหญ่ตรงนานา แล้วก็อีก หก สาขาบริเวณเยาวราชให้ตกแต่งเป็นธีมตรุษจีนทั้งหมดเลย สิ่งที่แตกต่างกันก็คือว่าสาขาที่ท้าทายที่สุดก็คือสาขาหอศิลป์เยาวราช ซึ่งมันจะเป็นประตูที่ทำจากกระจกเงาอลูมิเนียมอะค่ะ เราก็เลยหาวัสดุพิเศษที่จะสามารถล้อไปกับตัวกระจกเงาอลูมิเนียมแล้วขับให้ตัวกระจกเนี่ยมันโดดเด่นขึ้นมาโดยที่ใช้ตัววัสดุของมันนะคะทำหน้าที่ผสมกับงานพิมพ์แล้วเกิดความโดดเด่นยิ่งกว่าสาขาอื่น ในที่นี้เนี่ยนัทก็เลยจะนำเสนอเป็นฟิล์มเคลือบด้านนะคะ ก็คือเป็นสติกเกอร์ฝ้านี่แหละ เราสามารถพิมพ์ลงไปได้โดยตรงเลย แล้วมันก็จะผสมกับสิ่งที่เป็นกระจกเงานะคะ แล้วมันก็จะออกมาเป็นสีของมันคล้ายๆสีเมทัลลิก เพราะว่ามีความเงาของกระจกเงาเนี่ยผสมอยู่กับฟิล์มด้านด้วยนะคะ นอกจากจะตกแต่งพื้นที่บริเวณซุ้มทางเข้าประตูนะคะ มีการทำฉากกั้นโควิดด้วยค่ะ ฉากกั้นโควิดเนี่ยด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นธีมตรุษจีนเลย ก็คือเป็นตกแต่งสีแดงเลย ส่วนด้านหลังก็จะเป็นธีมสีฟ้าที่จะเป็นธีมของกรุงไทย ซึ่งเราได้นำเสนอไอเดียของเราให้ลูกค้าฟังแล้วลูกค้าก็ชอบมาก เพราะว่าเมื่อหมดเทศกาลตรุษจีนแล้วเนี่ยเราสามารถพลิกอีกด้านนึงอะกลับมาให้มันเป็นธีมของ branding ของกรุงไทยได้ด้วย ก็สามารถใช้งานได้ตลอดทั้งปีเลย ส่วนของต้นไม้เนี่ยเป็นส่วนที่ท้าทายที่สุดของสาขาหอศิลป์เยาวราชเลยนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวโครงของต้นไม้เนี่ยมันทำมาจากหลอดไฟนีออนใช่ไหมคะ ที่เขาจะตกแต่งเป็นไฟสีฟ้า branding ของกรุงไทย แต่ว่าทีนี้เนี่ยเราได้รับโจทย์มาจากทางลูกค้าว่าเออจะทำยังไงให้ต้นไม้เนี่ยมันดูเข้าธีมกับต้นไม้มงคล เราก็เลยดีไซน์ตรงส่วนของเสาอะค่ะ เป็นลำต้นของต้นไม้ ตัวโครงหลอดไฟนีออนนะคะ แล้วก็หางานพิมพ์อะค่ะ เข้ามาตกแต่งให้เป็นพุ่มไม้ แล้วก็ติดเหรียญทองที่เป็นตัวเมทัลลิกอะนะคะ แล้วก็อั่งเปาที่มีเขียนความหมายภาษาจีนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคำว่าความสุขเจริญเติบโตมั่งคั่งร่ำรวย คนที่เข้ามาใช้บริการ เวลาเขานั่งอยู่ใต้ต้นไม้เงินต้นไม้ทองเนี่ยเขาได้รับโชคลาภเนี่ยกำลังหล่นมาใส่ตัวเขาเลย ส่วนสาขาอื่นๆเนี่ยเราจะตอบโจทย์ของการที่เป็นธนาคารจะต้องดูไม่ทึบนะคะ เพื่อความปลอดภัยของผู้เข้ามาใช้บริการนะคะ ทาง ไอ คิว Lab นะคะ ก็เลยได้นำเสนอเป็นตัว Perforate ก็คือเป็นตัวที่เป็น One Way Vision นะคะ สามารถมองทะลุได้จากด้านในออกไปโดยที่ไม่รู้สึกว่ามันจะดูทึบหรือว่าตันแต่อย่างไรเลยนะคะ ก็มันจะลักษณะเป็นเหมือนกับที่เราเห็น การใช้งานตามรถไฟฟ้าทั่วไปอะนะคะ หรือว่าตรงกระจกรถเมล์แบบนั้นนะนะคะ ก็คือขั้นตอนการทำงานของ IQ Lab นะคะ เราก็จะเป็น step by step เลยเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยมั่นใจว่างานที่ออกมาเนี่ยมันมีคุณภาพดีจริงๆ เราก็จะมีการทำ proof สีให้ลูกค้าดูก่อนนะคะ ก็ให้ดูว่าสีตรงตามที่ลูกค้าต้องการไหมนะคะ แล้วลูกค้าก็จะเซ็นมา พร้อมกับเนี่ยเราก็จะมีทำ strip test นะคะ ก็คือทำขนาดไซส์จริงออกมาเป็นไซส์แบบ crop ให้ลูกค้าดูเฉพาะส่วนนะคะ ว่าจริงๆออกมาเนี่ยมีความคมชัดไหม สีตรงตามที่ลูกค้าต้องการหรือเปล่านะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะมีการทำตัว mock up เล็กๆออกมาด้วยนะคะ ก็คือว่าเป็น mock up ที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ยได้เห็นภาพจริงว่าพอเอามาแปะเป็น production ติดตั้งหน้างานแล้วเนี่ยมันจะหน้าตาออกมาเป็นยังไงค่ะ IQ Lab เนี่ยเราเป็นธุรกิจ printing ครบวงจรที่เราสามารถพิมพ์ลวดลายลงบนวัสดุได้หลากหลายมากนะคะ อย่างโปรเจกต์อันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งที่เราช่วยกันกับลูกค้าคิดตั้งแต่เริ่มต้นนะคะแล้วก็ผลิตรวมไปถึงติดตั้งนะคะ ก็คือทำงานครบวงจรเลยนะคะ ก็ใครที่สนใจนะคะสามารถติดต่อเข้ามานะคะได้ที่ ไลน์ โอ เอ ของ IQ Lab นะคะ at IQ Lab เลยนะคะ หรือว่าเข้าไปเยี่ยมชมเว็บไซต์กันได้นะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ คิว แล็บ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะคะ หรือว่าอีกช่องทางหนึ่งนะคะ สามารถเข้าไปเยี่ยมชมที่เพจของ WAZZADU .com ได้นะคะ ที่นี่เนี่ยเราก็จะมีคอนเทนต์ที่หลากหลายมากมายนะคะ เกี่ยวกับการพิมพ์ลงบนวัสดุแบบต่างๆนะคะ หรือว่าใครต้องการที่จะเข้ามาหาเราโดยตรงนะคะ เราก็จะอยู่ใกล้ บี ที เอส เอกมัยนะคะ สามารถแวะเวียนเข้ามาปรึกษางานที่ออฟฟิศเราได้โดยตรงเลยนะคะ ลง บี ที เอส เอกมัยทางออกที่หนึ่งค่ะ